สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูกังหันลมนะครับผลิตไฟฟ้าที่ อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับตำบลร่มเกล้าตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับที่ขี่รถยนต์มาก็เสียค่า เข้าชมนะครับห้าสิบบาทตอนนี้ผมเข้ามาแล้ว
รถยนต์ห้าสิบบาท
นะครับ รถยนต์ห้าสิบบาทนะครับ
มันฝนจะตก
โอ้โหสั่นนิดนึงนะครับพอดีใช้มือถือถ่ายนะ ไม่ได้เอาโกโปรมาวันนี้ นี่ครับ ก็จะมีจุดชมวิว เห็นเขาแนะนำว่าเป็นผาส้มส้มเสี้ยวหรือส้มเสี้ยนก็ไม่รู้นะครับแต่ก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นวัด ดานพระอินทร์นะครับวัดดานพระอินทร์ นี่ครับ ก็จะมี
อืม
ชอบ
กังหันลม
ต้นไหนกังหันตรงไหนครับเลือกได้เลยครับอือหือ
น่าจะเป็นตรงนี้มั้งที่เขาถ่ายรูปกันนะ
ไม่น่าจะมีที่ให้ถ่ายวันนี้เขามีที่ให้ถ่ายนะ
อ๋อ อ๋อนี่นะ
ก็มีเด็กมาวิ่งเล่นอยู่นะครับโอเคนะครับไปดูเรื่อยๆครับตอนนี้ มาได้เลยครับไล่กังหันลมพอดี จุดที่เขาบอกว่าวิวดีก็คือจะได้เห็นจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ นี่ครับวิวสวยครับ น่าจะเป็นจุดสูงสุด จืดดือจืดดือจืดดือลองเอานะครับเพราะว่าไม่กลัวติดลิขสิทธิ์นะ นะครับ ถึงแล้วนะครับจุดเช็คอินนะครับตรงนี้ ก็เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับมันเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ นี่ครับมีรถเยอะแยะนะครับนี่
โอ
ชอบ้มุมไหนก็เลือกเอาเลยนะครับตอนนี้อ่า
นี่ไงอืม นี่ไงอือหือ
เขาจะปิดประมาณเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอ่าไม่ใช่ขึ้นมาแล้วมานอนเลยแล้วไม่ได้นะ <laughs> นี่ครับจุดชมวิวผาส้มเสี้ยว แปดร้อยเมตรจะเป็นอีกผาหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าผา ตองมองนะครับผาตองมอง เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับถึงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิวผา ยังไม่ถึงผาส้มเสี้ยวนะครับผาส้มเสี้ยวอีกแปดร้อยเมตรนะครับไปทางนี้นะครับ อย่างนี้แปดร้อยเมตรนะครับแต่ถ้าดูบรรยากาศ รอบๆนะครับก่อนนะครับอืม นักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วแอดกังหันลมร่มเกล้าแอดมุกดาหาร ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวผาตองมองนะครับ เขาบอกให้เลี้ยวลงไป แล้วก็จุดผาส้มเสี้ยว <coughs> งงมากเลยถ้าลงไปนี่บอกว่าสี่ร้อยเมตร แล้วบอกว่า